มาม่ามาเลเซียมาม่ามาเลเซียต้องเข้ากูแล้วไหมเนี่ย ใช่ไหมทุกคน เออสวัสดีสวัสดีสองร้อยสี่สิบแปดคนนะคะ เดี๋ยวเรามาต้มมาม่ากันเลยทีเดียว โอเคไหม สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาแล้วมาจ้ะ มาจ้ะ เดี๋ยวต้มกันสดๆตรงนี้เลยสี่ร้อยยี่สิบเจ็ดคนเข้ามาแล้วเคาะหน้าจอให้ก่อนเคาะหน้าจอรัวๆก่อน นะจ๊ะ เลิศค่ะเออต้มเลยไหมเพราะเดี๋ยวน้ำมันจะเย็นมาแล้วมาจ้ะมาแล้วมามามาดีครับสวัสดีครับกินแล้วนะเน็ตหนูเออ โอเคไหมเราเราต้มกันเลยได้ไหมมาแล้วห้าร้อยหกร้อยอ่ะเดี๋ยวมาหนึ่งพันคนแล้วเราต้มน้ำร้อนเลยคือน้ำน่ะร้อนแล้วเดี๋ยวน้ำมันจะไม่ร้อนทุกคนเออ นี่ยังไม่ได้แกะฟอยล์นะนี่ยังไม่ได้แกะฟอยล์นะรอทุกคนก่อน เดี๋ยวแบบ เดี๋ยวหาว่าเรานี่นั่น เดี๋ยวรอดูว่าถ้าเรากินหมดแล้วมันจะเผ็ดอย่างที่เขาว่าไหมนะคะ พี่ลองกินแบบแห้งได้ได้อันนี้เป็นแบบแห้งนั่นแหละ อันนี้แบบแห้งนะทุกคนนะ ต้มเลยต้มเลยนะโอเคต้มเลยเก้าร้อยกว่าแล้วเอาต้มเลยต้มเลยโอเคโอเค เดี๋ยว อ่ะ เดี๋ยวพี่สามไปเอาน้ำก่อนเอาน้ำร้อนก่อนนะคะ เปิดเพลงก่อนเปิดเพลงเบาๆก่อน ขอเปิดเพลงหน่อยทุกคน อย่าโกกันอย่าโกกัน เพลงชาติต้องมาสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนค่ะเดี๋ยวพี่ติดกระดุมก่อนสวัสดีหนึ่งพันสองร้อยคนเดี๋ยวต้มให้ดูอ่าใครที่เข้ามาแล้วเคาะหน้าจอรอเลยเดี๋ยวไปเอาน้ำร้อนก่อนชื่อยี่สิบสามจริงเหรอช่วยทุกคนช่วยตอบชื่อให้หน่อย โอเคนี่น้ำร้อน น้ำร้อนมาแล้ว แกะเลยนะแกะเลยนะ นี่นะ กล่องเดียวพอนะกล่องเดียวพอไหมกลัวอิ่มมันจะอิ่มเกิน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคือพี่ยี่สิบสามอ่ะกินไม่เก่งกินกินได้ไม่เยอะ ดีค่ะสวัสดีค่ะโอเคแกะแล้วนะ ขออนุญาตขออนุญาตนะเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์นะทุกคนคือพี่ยี่สิบสามมาแคปหน้าจอไว้อยู่แล้วไปดูย้อนหลังใน YouTube ได้พี่ชื่ออะไรชื่อยี่สิบสามค่ะลูก ชื่ออะไรชื่อยี่สิบสามจ้ะชื่อยี่สิบสามนะแกะแล้วนะนี่ฟอยล์นะ โอเคนะ อ่ะเราต้องลวกเส้นก่อนใช่ไหม นี่นะน้ำซุป เนี่ยมันมีอันเดียวมันมีอันเดียวมาเลยอ่ะ ใช่ไหมมันมีอันเดียว ใส่ไปในหม้อเลย นี่ ง่ายดี นะคะ แล้วก็เดี๋ยวกินใส่จานให้ดีไหม นี่มาม่ามาเลเซียต้องเข้ากูแล้วไหมเนี่ย มาแล้วครับมาครับตามมาจากคลิปมาจ้ะชื่ออะไร ชื่อต๋องค่ะตั้งแต่เกิดพ่อแม่ตั้งให้เป็นต๋อง ซื้อได้ที่ไหนครับโรบินสันตรงร้านขายของเล่นญี่ปุ่นนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยคนสวัสดีนะจ๊ะเดี๋ยว เดี๋ยวกินให้ดูวันนี้เลยสวยจ้าจ้าสวัสดีจ้าอุตส่าห์ไม่มาเรียนวันเสาร์เขามีเรียนด้วยเหรอสวัสดีทุกคนค่ะไม่ต้องห่วงพี่แคปหน้าจอไปแล้วพี่เห็นทุกคนสำหรับใครตามมาจากในคลิปขอบคุณมากจ้ะ สำหรับใครที่ใครเป็นเจ้าของคำถามนี้บอกว่าใส่เครื่องปรุงไหม ใส่เครื่องปรุงหมดไหมใครเป็นเจ้าของคำถามมาไหม น้องพิงหวานพริกหวานสวัสดีจ้ะพริกหวานพริกหวานก็มามาเจอกับพริกเค็มซะหน่อยเออสวัสดีจ้ะสวัสดีจ้ะ สวัสดีจ้ะสวัสดีจ้ะสวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการ Merry Christmas ด้วยนะคะ สองพันสองร้อย คนพันธิธาสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะอ่าของรางวัลวันนี้นะคะของรางวัลวันนี้จนถึงเที่ยงคืนพี่สามจะนำไป ถวายวัดนะคะทั้งหมดเลยไปทำบุญซื้อทองหุ้มยอดพระธาตุเชิงชุมนะคะ ขออีสานหนึ่งคำขออีสานหนึ่งคำหมอ Merry Christmas จ้ะน้องกัญญากรขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ มาแล้วมาจ้ามาขอบคุณค่ะสิโลรัตขอบคุณค่ะเดี๋ยวไปใส่แว่นตาก่อนเลี้ยวพอเห็นเลี้ยวพอเห็นคอมเมนต์ทุกคน มามามาเดี๋ยวมันต้องถอยจักหน่อยบ่นี่ ฉันต้องถอยจักหน่อยบ่ ฮะ มาแล้วมาแล้ว มามา มันมืดไหมโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งว่าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ มันสิได้เรื่องได้เล่าบ่เนี่ยวันก่อนนะเป็นลูกชายทำให้ทุกคน ยี่สิบสามไม่ค่อยเป็นหรอกของพวกเนี้ย นี่นะ รอก่อนเนาะ รอก่อนรอก่อน โอเค รอก่อนนะอุ๊ยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ของรางวัลทั้งหมดนะโมทนาสาธุเลยนะคะไปทำบุญนะคะพรุ่งนี้นะคะ Merry Christmas น้องไอซ์แต่งตัวเป็นคุณแม่เลยวันนี้ใช่ไหมคุณแม่เพื่อทุกคนค่ะทุกคน อ่ะต้องติดกระดุมนิดนึงจะได้เป็นวัยรุ่นนะคะถ้าติดกระดุมปุ๊บเป็นวัยรุ่นเลย เป็นวัยรุ่นเด็กช่างนะสวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะเดี๋ยวเปิดเพลงก่อน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่กัญญากรขอบคุณพี่ไมไมขอบคุณไมไมค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะผมสั้นใช่ค่ะพี่มาเหรอใช่ค่ะต้มมาม่า มาม่ามาเลเซียให้ดูนะคะ เดี๋ยวเครื่องปรุงเราใส่รอเลยไหม เดี๋ยวใส่เครื่องปรุงรอเลย นี่นะ เครื่องปรุงนะ ค่ะ
เมื่อวานซืนก็ยังอำหันมา ลันและก็ใส ลาวและก็ซอยอยู่เฮินมุงคาหันลาวผู้หน่อย
ฮะ หมดนะ
ต้องขอใจและมาใส่ถุงป้าลอยว่าน้องมือป้าท้องหมูเสือเฮาไปออกเมืองมือสังก็เฮาก้อยเฮาไปกว่าลอยลอยกับไม่สายแหลกมายาโหกันโหเมาสู้ยังเมาเอาเฮา
หมดนะหมดนะ โอเคนะ
อย่าโกปะกี้อย่าโก ป้าน้องมีพอก็ไอ้ผีมีเน่พอพี่เป็นเพน้องกับมือตกทอง
เดี๋ยวไปหากิ๊บติดก่อนทุกคน เอากิ๊บติดผมก่อน สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีทุกคนเดี๋ยวหากิ๊บติดผมก่อน รำคาญผมแม่พี่น้อง สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า เจอละเอากิ๊บก่อน ปิดเพลง ฉันผัดมากเพลงเพื่ออะไรฉันปิดเพลงอีหยังวะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ พี่จำหนูได้ไหมจำได้ค่ะหนูทีสอง เอ เอ็ม ฉันรำคาญผมย่อยอันนี้เพราะมันยัง มา มะนาวมะนาวมาค่ะ พี่ชื่ออะไรเพลงได้ไหมคะได้ค่ะ อ่ะปิดเพลงปิดเพลงได้ไหมคะได้ค่ะเพลงดังจ้ะ ฉันคือเสียงอันม่วนเด้อ มะนาวรอสักครู่นะคะเดี๋ยวกินให้กินทุกอย่างมือนี่พี่จำหนูได้จำได้ค่ะ อ่ะ เส้นมันสุกยังวะเนี่ย รออีกนิดนึงรออีกนิดนึงกลัวท้องอืดสองพันสองพันแปดร้อยคนนะคะ รอสักครู่รอสักครู่ หนูชื่อเนยจำไว้ด้วยจ้าจ้าจ้าใส่พริกป่นอ่ะพริกป่นกับใส่พร้อมได้ กูจัดให้พี่ตองกินเลยได้ เดี๋ยวไปเอาพริกป่นมาก่อน พริกป่นด้วยใช่ไหมหัวหอมด้วยโอ้สุกเอาอะไรแนวเดี๋ยวเนาะ คือเอาซูแนวเถอะลูกอีหลากำแพงหีแดกเป่งๆเอาซูแนวเลยบอก ดีค่ะสวัสดีค่ะมะนาวก็เอาพริกป่นก็เอาอ่ะ มะนาว นี่นะมะนาว เอา เอาอีกพริกป่นบอกหอมแดง สู้ดีเนาะ ซุปมัน แบบนึง เก็บก่อน พริกไทยด้วยไหม พริกไทยไหม เดี๋ยวส่งมันสิโป้ พริกไทยไหมพริกไทย หอมแดงบอกอ่ะ หอมแดง หอมแดงนี่บออยู่นี่หอมแดงเมื่อแล้ว เดี๋ยวปอกหอมแดงพริกเอาไหม พริกเอาไหม พริกสดเอาบ่ พริกสดเอาบ่ เอา สู้เอาอยู่แล้วล่ะกูหูนี่เนาะ จัดไป จัดไปพี่น้องป้องไป อินโลคงจริงเจ๋งซิงสงซุยพริกป่น จัดไป เอาคือจิเป็นวินวินไหมพี่น้อง คือจะเป็นหนามืดมืดวินวินเนาะแบบนี้เนาะ สิบ่ตายค่ากล่องซะบ่เนาะ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพี่มีลูกไหมมีมีล่ะมีพริกไทยเอาได้ค่ะพริกไทยได้จัดให้ไม่มีปัญหาสองพันเก้าร้อยสวัสดีค่ะเดี๋ยวจัดให้ทุกคนไม่มีปัญหา อยากได้อย่างพี่ยี่สามจัดให้ค่ะวันนี้ Merry Christmas มันไงเขาดังอยู่ได้พริกป่นนี่ ผู้ใดอยากเบิ่งกินพริกป่นสดๆให้เบิ่ง ผู้ใดอยากเบิ่งกินพริกป่นสดๆ ขอ สามพันห้าร้อย คน ขอ สามพันห้าร้อย คนเดี๋ยวกินพริกสดพริกคั่วป่นพริกป่นให้ดูตอนนี้รักมากขอบคุณค่ะ กินเผ็ดมาก อ่ะ ผู้ใดผู้ใดอยากเบิ่งผู้ใดอยากเบิ่งข้อหน้าจอพร้อมกัน ข้อหน้าจอพร้อมกัน เดี๋ยวกินให้ เปิดสักราชเปิดสักราช อุ้ยอุ้ยเปิดสักราชเดี๋ยวแป๊บนึงพริกไทย พริกสดเด้อ มะนาว เอา จัดไปให้มันทั่ว ให้ทั่วให้ถึงสุภูสุคนข้อหน้าจอพร้อมกันจ้ะสามพันหาได้กินพริกป่นให้เบิ่ง คือมันไดแท้จะนี่คนนี่ไหม คือกระดอกกระเดียแท้คือยากแซ่แท้ นะคะทุกคนค่ะ ทุกคนค่ะคือยากคือซ่าแท้ค่ะคือว่าแล้วว่าทั่วพริกป่นอันนี้ มันเป็นยังไงแท้นะจ๊ะ มา ไอ้สามกินให้เบิ่ง มา สามพันห้าร้อย เอาหลายแล้วบ่ได้เด้เอาสำนีพ่อ มันเป็นกอสารก่อมะเร็งนะคะพริกป่นนี่ระวังเค็ม มันสิเข้มอยู่มันสิบ่เข้มปานใดดอกมันก็เผ็ดน้ำมาลาสามพันห้าร้อยคนค่ะสามพันห้าร้อยคน สามพันห้าร้อยคนนะคะสองพันสี่ร้อยคนคอหน้าจอพร้อมกัน น้องดื่มนมก่อนเออ เดี๋ยวกินนมก่อนจะข้าวทุกคน นมเปรี้ยวอันนี้นมเปรี้ยวอันนี้ป้องกันท้องเสียนะคะ อืม อ่ะ กินนมจืดแล้ว ตามด้วยนมเปรี้ยวค่ะ มาสิกินพริกป่นให้เบิ่งก่อน มาสามพันห้าร้อยคน สามพันห้าร้อยคนพี่ผมสงสารพี่มาก ไม่กล้ากิน สามพันห้าร้อยคนมาแม่หยิบสามจะกินให้เบิ่ง พริกป่นออเดิร์ฟออเดิร์ฟพริกป่น เดี๋ยวจะชิมให้ดูชิมเฉยๆนะอ่ะชิมเลยก็ได้อ่ะสองพันสองร้อยบ่หอละสามพันนี่ เนี่ย มันสิออกมันๆเข้มๆเข้าใจแล้วบอก นี่คือพริกป่น ต่อเลยเด้อต่อเลยเด้อมาม่ามาเลเซียเด้อบัดนี้เด้อ มาม่ามาเลเซียนะ เส้น เดี๋ยวที่กัน เห็นไหมเทน้ำก่อน เครื่องปรุงเทเรียบร้อยนะ นี่นะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอนุโมทนาบุญค่ะใครที่เปย์ของขวัญมาวันนี้นะคะยี่สิบสามจะเอาไปทำบุญนะคะ ถวายวัด Merry Christmas ค่ะ พริกใส่ถ้วยใส่ให้แล้วค่ะ อ๋อจะให้ใส่พริกป่นด้วยใช่ไหม พริกสดได้ไหมยี่สิบสามกินพริกสดแทนได้ไหม Merry Christmas ค่ะขอบคุณค่ะทุกคน ขอเป็นตะเกียบได้ไหมทุกคน ขอเป็นส้อมได้ไหมเอาส้อมดีกว่า โอเคป่ะ ได้เลย อ่ะเดี๋ยวกินให้ดูก่อนคำหนึ่ง เนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยมันจะเป็นยังไงอ่ะ เนี่ยทุกขั้นตอนแล้วใครมาช้าก็ไปดูย้อนหลังได้ใน YouTube ไอ เอ็ม ขอบคุณครับ โอเคป่ะ โอเคป่ะ คำแรกนะคำแรกเพียวๆ อืม มันออกหวานๆด้วยซ้ำนะทุกคน มันจะมีออกหวานๆด้วย แป๊บนึง แดดมันร้อนอ่ะ ได้ละ ใส่พริกขี้หนู วันนี้ไม่มีพริกขี้หนูมีพริกอันนี้เดี๋ยวทำให้ เผ็ดอยู่นะเผ็ดอยู่ เนี่ยมันก็ได้ซีดอยู่อะ นี่อ่ะ นี่เหรอ อืม พี่คายใช่ไหม ไม่คายเสียดายอันนี้เสียดาย ไม่ต้องสงสารค่ะพี่กินปกติ พี่กินได้นะคะอันไหนที่กินได้ก็จะบอกว่ากินได้แต่ถ้าอันไหนกินไม่ได้ก็จะบอกว่ากินไม่ได้ค่ะทุกคน พี่อยู่เอื้ออาทรเหรอใช่ค่ะ พริกสิบอันพริกสิบอันจะจะเผ็ดมากไม่ได้นะคะ ถามว่าเผ็ดไหมก็พอดี กินได้ ฮัลโหลคนมาใส่พริกป่นบ่ ใส่ไม่เยอะนะใส่ไม่เยอะมือสั่นแล้วเนี่ย แบบนี้ใช่ไหม กลัวน้ำมันไอ้นี่กลัวน้ำ อืม อืม เดี๋ยวกินกับพริกไทย อืม ยิ้มบอกว่าให้กินกับมะนาวใช่ไหม ยิ้มให้กินกับมะนาวใช่ไหมยิ้ม หามีดก่อน เดี๋ยวมะนาวใช่ไหม จัดให้จัดให้ มาม่ามาเลเซียกินกับมะนาว สรรหาเนาะสูเนาะ มันก็เผ็ดใช้ได้อยู่นะอร่อยนะสำหรับพี่ว่าเออมันก็โอเคนะ แต่มันก็ไม่ได้เผ็ดมาก คือรสชาติอะเผ็ดพอทนได้อะทุกคนเข้าใจคำนี้ปะ จำหนูได้ไหมจำได้ค่ะ นี่นะ อุ้ยเลอะโทรศัพท์อ่ะ อืม ก็โอเคอยู่ จำนอนได้ด้วยยิ้มอืม กินให้แล้วนะยิ้มมะนาว ส่วนมะระขี้นกรอก่อนมะระขี้เมื่อเช้าไปไม่เจอไม่ไม่มีมะระขี้นก จบ มาม่ามาเลเซีย เคบอ อยากกินมาท่าน ไปหาไปหากินทุกคน แสบอยู่ ก็เผ็ดพอได้ซีดแต่ว่าทนได้ ถ้าใครสำหรับสำหรับใครที่ชอบเผ็ดอันนี้โอเค อืม พริกไทยด้วย อร่อยอยู่ นะคะ วันนี้ลมแรงทุกคน ทำไมถึงเอาร่มมากางอย่างนี้ใช่ปะ องค์หญิงในมะขาม สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า พี่เขากลืนแล้วใช่ค่ะกลืนแล้วค่ะ มะนาวมันก็เป็นสมุนไพรค่ะเปลือกมะนาวมันก็เป็นสมุนไพรกินได้ ไม่ได้คาย พี่เขาไม่ได้คายจ้าไม่ได้คายค่ะทุกคนเดินไปเอาทิชชู่เฉยๆสงสารพี่จังไม่ต้องค่ะอะไรที่พี่ทำได้พี่ทำนะคะถ้าถ้าไหนที่พี่ทำไม่ได้พี่ก็จะบอกว่าทำไม่ได้ อันนี้เช็ดซะหน่อยมันเลอะปาก เป็นยังไง จบนะจบเดี๋ยวกินข้าวก่อนทีนี้ กินข้าว ให้ทายซิว่าเราจะกินข้าวกับอะไรทุกคน อุ้ยแต่จริงมันก็จุกแล้วนะเนี่ย แป๊บนึง กินข้าวกันหรือยัง กินข้าวกับพริกหน่อยค่ะได้ค่ะ เอาขึ้นเลิศเหรอซู กินข้าวกับพริก อืม Merry Christmas ค่ะ เดี๋ยวมีคนขอให้ทำให้กินตับย่างนะคะเดี๋ยวทำให้นะรอก่อน น่าจะพรุ่งนี้ ใครที่อยากให้ทำอะไรนะทุกคนไปคอมเมนต์ไว้ในคลิปล่าสุดนะ คลิปมาม่ามาเลเซียมันจะได้หาเจอ เพราะว่า คลิปพริกเค็มอ่ะมันหาไม่เจอมันคนมันเยอะ นี่ค่ะอาหารที่ยี่สิบสามผัดผัก หลังกินก็เผ็ดอยู่นะ อืม น้องยิ้มบอกไอดอลที่รักที่สุด ไม่เป็นไรค่ะ ก็กินให้ดูแล้วแล้วเดี๋ยวตัดคลิปลง YouTube นะคะ ใครมาไม่ทันก็ไปดูย้อนหลัง เผ็ดจนหน้าแดงเลยค่ะ <laughs> ความเผ็ดใช้ได้นะ แต่ว่าพอทนได้ แต่ถ้าใครไม่กินเผ็ดเลยเนี่ย น่าจะกินไม่ได้นะมาม่ามาเลเซีย เพราะขนาดยี่สิบสามยังรู้สึกเผ็ดเนี่ย คือถ้ายี่สิบสามรู้สึกเผ็ดก็แสดงว่าเผ็ดมากสำหรับทุกคนนะคะ ถ้าใครที่ไม่กินเผ็ดนะ แต่ถ้าใครถ้าใครแบบกินเผ็ดตลอดก็ไม่มีปัญหา เขาอุตส่าห์ทำเพื่อ เอฟ ซี แต่กลับไปทำเขา <laughs> ขายถ้าไม่ชอบเขาก็เอาไปดู <laughs> อืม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  มีคนบอกว่าเต้นหน่อย เต้นให้เราแล้ว อืม กินสองคำคาย <laughs> กินพริกห้าเม็ด สามพันคนมา สามพันคนเดี๋ยวกินให้ห้าเม็ด เรียกลูกพี่มากินด้วย อันแน่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะสำหรับคนที่ติดตามวันแรก และคนที่ติดตามมานานแล้ว ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตาม Merry Christmas ทุกคนไปไหนคะวันนี้ อยู่สกลนครค่ะ ไปสยามค่ะ อืม เด็กสยาม รู้จักวัดปทุมวนารามไหมคะ พี่เป็นเด็กวัด พี่เป็นเด็กวัดที่นั่น สมัยหลวงพ่อถาวร พี่เป็นเด็กวัดปทุมวนารามนะทุกคน วัดปทุมอยู่ระหว่าง เซ็นทรัลเวิลด์ กับสยามค่ะ ผู้ชาย ใช่ค่ะ พี่อยู่บ้านเอื้อค่ะ พี่อยู่จังหวัดสกลนครขอบคุณครับพีเคพีเอส คนเบื่อเขาก็ออกไป <laughs> แต่เราไม่ออก ขอสามนิ้วหน่อยอืม เราก็กินให้ดู เราก็กินให้ดู จะได้หายสงสัยนะคะ คือถ้าเป็นอาหารในบ้านอ่ะ คนจะไม่ค่อยดู แต่ถ้าอยู่นอกสถานที่อ่ะคนจะดู เอฟ ซี จากนครพนมสวัสดีจ้า <laughs> สงสารพี่สามไม่ต้องสงสาร หิวเลยค่ะเขาบอก ผมไม่ออก ขอบคุณมากครับ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันครับ หิวเลยมา พี่ยี่สิบสามคะว่าไงคะเผ็ดไหมเผ็ดค่ะ พี่ไม่อ่านผมเลย <laughs> ขอโทษจ้ะน้องบอย ขอสามท่าหน่อย เอฟ ซี จากลพบุรีจ้ะน้องยิ้ม ไปแล้วพี่เมินเอ้ายังไม่ได้เมิน ดี วาย แอล ขนาดกินในดูเขาพี่ชื่ออะไรชื่อยี่สิบสามหนูออกแล้วนะจ้ะ องค์หญิงในมะขาม ยี่สิบสามชื่อองค์หญิงยี่สิบสามนะคะในมะขามนะโบแมนยี่สิบสามเด้อ เฮ้ย องค์หญิงยี่สิบสามคือคนนี้นะคะ แต่ถ้าในมะขามโบแน่ ไม่เผ็ดแต่เค็ม จำไว้นะน้องนี่คือตำนานพริกเค็ม อร่อยมากทุกคน ไปแล้วนะคะครั้งหน้าจะมาดูใหม่ขอบคุณนะคะ หกเจ็ดห้าศูนย์ Merry Christmas Merry Christmas ครับ พี่เผ็ดก็พูดมา เผ็ดครับเผ็ด มาม่ามาเลเซียเผ็ดอยู่แต่ก็ทนได้โอเคอยู่ หนูเพิ่งติดตามวันแรกขอบคุณค่ะ กินหมดแล้วครับน้องพิมพ์เดี๋ยวไปดูย้อนหลังใน YouTube แล้วกันเดี๋ยวพี่ตัดลง YouTube ให้นะคะ เอฟ ซี จากตรังสวัสดีจ้ะ